เราชนะเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนปลายมกราคมนี้ สิบสี่ ล้านคนแรกที่ไม่ต้องลงทะเบียน ใครบ้างเช็คด่วนที่นี่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับในการเยียวยาโควิด สามพันห้าร้อย บาทนั้นย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะครับ มันเป็นเพียงการเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านเว็บไซต์นะครับเราชนะนะครับเดี๋ยวประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีการเปิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับเราเพียงเข้าไปกรอกข้อมูลลงทะเบียนนะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลว่าอาชีพรายได้และผลกระทบของเราต่างๆนะครับจากนั้นก็จะมีการทยอยสรุปรายชื่อแจ้งการเยียวยาเป็นชุดๆโดยเร็วที่สุดนะครับ ในการเยียวยาโควิด สามพันห้าร้อย บาทนั้นนะครับก็จะมีการขึ้นทะเบียนนะครับประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเยียวยานะครับตามที่ได้ตามข่าวของคุณอนุวัฒน์จัดให้แจ้งมานะครับเร็วสุดน่าจะเป็นปลายเดือนมกราคมนี้แล้วก็นะครับช้าสุดน่าจะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีการลงในระบบออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์เราชนะนะครับไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะครับไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะครับเพียงแค่เรานะครับเข้าคุณสมบัติเงื่อนไขก็ได้รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยนะครับเป็นเวลา สองเดือนนะครับเยียวยาในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมนะครับโดยเริ่มจากการเยียวยานะครับใช้จ่ายครั้งแรกในต้นเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ซึ่งโครงการนี้ก็จะสรุปรายละเอียดลงในการลงทะเบียนเราชนะนะครับหลังการประชุมครม.ในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับข่าวของไทยรัฐแจ้งว่านะครับเราชนะเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาทระยะเวลา สอง เดือนปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ เว็บเราชนะ ดอท คอม นั้นเตรียมเปิดให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียน สามพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง เดือนนะครับหลังรัฐบาลเห็นชอบแจกเงินเยียวยาคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ สามสิบ ล้านคนนะครับด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ประชุมครม.นะครับเห็นชอบในหลักการโครงการแจกเงินเยียวยานะครับให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และลอกใหม่ โดยเขาจะใช้ชื่อว่าเราชนะนะครับซึ่งแตกต่างนะครับชื่อนะครับหลังจากวันที่ สิบเก้า ไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นั้นเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะมีนำเข้า ที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบเก้า นะครับมกราคมนี้โดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้หารือว่าครม.ในครม.ว่าวงเงินที่เหมาะสมนั้นอยู่ประมาณที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับระยะเวลา สอง เดือน ซึ่งในเรื่องนี้ก็จะนำเสนอรายละเอียดให้กับครม.อนุมัติในสัปดาห์หน้าหรือวันที่ สิบเก้า นี่เองนะครับทั้งนี้ประชาชนนะครับที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของการใช้สิทธิเยียวยา หรือบรรเทาความเดือดร้อนนั้นก็สามารถนะครับที่จะใช้เงินภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ได้เป็นอย่างเร็วที่สุดนะครับหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างช้าโดยมาตรการนะครับการบรรเทาความเดือดร้อนนี้จะครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับและต้องลงทะเบียนผ่านโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับซึ่งเมื่อครม.ในสัปดาห์หน้าอนุมัติก็จะแจ้งวันลงทะเบียนให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงต้องรอดูวันที่ สิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีความชัดเจนในในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับวันไหนแน่เปิดลงทะเบียนก็อย่างที่แจ้งไปก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับขณะเดียวกันกระทรวงการคลังจะเสนอครม.วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้นะครับอนุมัติเปิดลงทะเบียนโครงการ คนละครึ่งเพิ่มอีกหนึ่งล้านสิทธิ์อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์คงเหลือจากการที่เปิดลงทะเบียนในรอบก่อนนะครับที่ไม่ได้ใช้เงินภายใน สิบสี่ วันนะครับไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับสำหรับเฟสแรกนะครับแล้วก็จะมีเฟสสองอีกหลังจากวันที่ สิบสี่ นี้ไปนะครับก็จะทราบว่าเฟสสองคนละครึ่งนะครับมีผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เท่าไหร่คร่าวๆน่าคิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ เอาละครับก็คือนะครับสำหรับนะครับคนที่เตรียมตัวนะครับที่จะลงทะเบียนนะครับในโครงการเราชนะนั้นนะครับหลังจากวันที่ สิบเก้า เขาจะมีการเปิดนะครับแล้วก็จะมีแจ้งวันที่อย่างชัดเจนนะครับว่าเปิดให้ลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการนะครับวัดผลตรวจว่าเราเข้าเกณฑ์เราเข้าเงื่อนไขไหมนะครับปลายเดือนมกราคมก็คิดว่าน่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาเลยนะครับอย่างเร็วสุดนะครับถ้าช้าสุดก็จะเป็นนะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่ากลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะเป็นกลุ่มไหนบ้างนะครับ เขาบอกว่านะครับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ได้แก่กลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มอาชีพอิสระคืออะไรนะครับอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะครับอาชีพรับจ้างอาชีพค้าขายอาชีพส่วนตัวนะครับเกษตรกรนะครับอ่ามีอาชีพเกษตรกรเข้ามานะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบนะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบก็สำหรับคนที่เคยทำงานในระบบบริษัทนะครับแล้วออกมาแล้วยังส่งประกันตนให้กับตนเองอยู่นะครับก็จะเป็นระบบสามเก้าสี่ศูนย์ไปนะครับเป็นการจ่ายประกันตนให้กับตัวเองนะครับ กลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้นะครับหนึ่งผู้ที่มีรายได้สูงผู้ ผู้ที่มีรายได้สูงวัดจากตรงไหนเกณฑ์รายได้สำหรับเกณฑ์รายได้นะครับเกณฑ์รายได้ตรงนี้นะครับน่าจะวันที่สิบเก้านะครับหลังจากวันที่สิบเก้าเขาน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าเกณฑ์ระดับนี้นะครับรายได้ระดับนี้ต่อเดือนนะครับเป็นผู้ที่มีรายได้สูงแต่ณตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้กำหนดตัวเลขนะครับออกมาว่าผู้ที่มีรายได้สูงคือผู้ที่มีรายได้เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับแต่ตรงนี้คิด กำหนดไว้นะครับผู้ที่จะไม่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่มีรายได้สูงวัดจากการเสียภาษีของเรานะครับเป็นเกณฑ์การเสียภาษีของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ต่อไปก็คือรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะครับไม่ได้รับการเยียวยาในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับอันนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะครับเพราะว่ามาตราสามสิบสามจะไม่ค่อยเข้า มาตรการใดๆง่ายๆนะครับจะติดอย่างเดียวเลยคือมาตราสามสิบสามตรงนี้นะครับเกือบทุกมาตรการนะครับจะไม่ค่อยได้รับสิทธิ์อะไรนะครับตรงนี้ถ้าได้รับผลกระทบจริงๆก็ต้อง เอ่อไปมองดูในส่วนของเอ่อประกันสังคมนะครับโอเคนะครับสำหรับสิบสี่ล้านคนนะครับที่คาดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับสิทธิ์แน่นอนนั่นคือใครนะครับ กลุ่มที่เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์เยียวยานะครับโควิด สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนนะครับคือ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคนนะครับทั่วประเทศนะครับน่าจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ที่จะ ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้แต่นะครับก็ยังมีแต่อยู่เพราะว่าหลังจากวันที่สิบเก้านะครับก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นะครับเขาแจกมา ตั้งแต่น่าจะประมาณ สามสี่ ปีมาแล้วนะครับเพราะว่าฐานข้อมูลการเสียภาษีอะไรต่างๆมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราก็รอดูก่อนว่านะครับหลังจากวันที่สิบเก้าไปนะครับกลุ่มนี้ยังไงนะครับก็น่าจะมีสิทธิ์นะครับได้ เป็นกลุ่มแรกนะครับที่ได้ เข้ามาตรการก่อนกลุ่มอื่นนะครับยังไงขอให้ทุกคนนะครับได้รับการเยียวยานะครับเท่าๆกันเพราะว่าเขาก็แจ้งมาแล้วว่า จะมีการเยียวยาให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ